มาเจอกับอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นได้คือ อยู่ดีๆ title block หนูหายไป น้องเขาหายไปไม่พอ พอไปเปิดดูใน xref ขึ้นว่า not reference แบบนี้คือเขาหาไม่เจอนะคะ เขาหาไฟล์ไม่เจอว่าไฟล์มันหายไปไหน อย่างตัวอย่างเนี่ยครูยกตัวอย่างคือเดิมอะไฟล์มันอยู่ในนี้ ครูย้ายไปที่ไหนไม่รู้ มันหายไป แล้ว AutoCAD มันหาไม่เจอ ย้ายกลับไปที่เดิมก่อน วิธีแก้วิธีแรกก็คือเข้าไปใน xref นี่นะคะ แล้ว มันจะมีปุ่มอันนี้นะ อันเนี้ยที่มันหาไม่เจอเนี่ยนะ ข้างล่าง มันจะมีตำแหน่งไฟล์ กดจุดๆๆๆนี่นะคะ แล้วเรากลับไปหาโฟลเดอร์ที่ไฟล์นั้นอยู่ เขียนแบบคอมถูกปะ Title Block Open ดึงมันกลับเข้ามาใหม่ มาไหมไม่มาหรอ ไม่รู้ เมื่อกี้คลิกขวาแล้วกด Reload อีกทีนึงมันจะกลับมา สมมติยังไม่มาอีก ยังไม่มาอีก ยังค้างอยู่เหมือนเดิม ใช้วิธีนี้เลยก็คือกำจัดมันทิ้งไปเลย detach มันก็จะแบบ การลบเฉยๆไม่ได้ทำให้มันหายไปนะคะ ต้อง detach ทิ้งเลยให้มันหายไปแบบนี้แล้วดึงเข้ามาใหม่ บางทีมันบั๊ก เปลี่ยนตำแหน่งไฟล์อะไรก็ยังบั๊กอยู่ แล้วก็ดึงเข้ามาใหม่ detach ทิ้งแล้วดึงใหม่เอา มันก็จะกลับคืนมา